หน้าร้านไม่โดดเด่น ต้องนี่เลยจ้า J-Flag ธงญี่ปุ่นออกแบบได้จาก LuckyFriend นอกจากนี้ตัวธงของเขายังแยกชิ้นส่วนออกได้ ขนย้ายสะดวกสบายสุดๆไปเลย ตัวฐานธงของเขาก็ออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยม ตั้งแล้วมั่นคงแข็งแรง ไม่ล้มง่ายอย่างแน่นอน ตัวล็อกของเขาก็เป็นแบบหัวพลาสติกนะทุกคนสามารถไขล็อกได้ง่ายมากๆ ไม่เจ็บนิ้วเลยหายห่วง แถมลูกค้ายังสามารถออกแบบได้อีกนะ จะใส่เป็นรูปสินค้าของตัวเองหรือว่าโลโก้ของร้านตัวเองก็ทำได้สบายมาก เพราะเขามีทีมกราฟิกช่วยออกแบบให้ ใครที่อยากได้ธงสวยๆ รับรองไม่ผิดหวัง ขั้นตอนการประกอบก็ง่ายสุดๆ ลูกค้าสามารถทำตามในคลิปวิดีโอของเราไปได้เลยนะจ๊ะ ขั้นแรกก็ประกอบที่ฐานธงก่อน เสียบเข้าไปไขล็อกได้เลย จากนั้นก็ต่อแขนธงด้านล่างเข้ากับเสาธงท่อนแรก และนำมาเสียบประกอบกับฐานธงที่เราประกอบไว้ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปไขล็อกได้เลย ต่อมาก็เป็นเสาธงท่อนกลาง ให้เราสังเกตข้อต่อตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปไขล็อกได้เลยจ้า ต่อมาก็นำแขนธงด้านบนต่อเข้ากับเสาธงส่วนบนได้เลยจ้า เสร็จแล้วไขน็อตล็อกยึดให้แน่นนะ พอเสร็จแล้วก็นำผืนธงของเรามาสวมได้เลยจ้า เพียงเท่านี้เราก็จะได้ J-Flag เอาไว้ตั้งหน้าร้านสวยๆแล้ว ใครที่สนใจอยากออกแบบ J-Flag เป็นของร้านตัวเอง สามารถติดต่อเข้ามาได้แล้วจ้าวันนี้
Teardrops slow dancing with.